สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาชมสวนกล้วยไม้ ที่บ้านสวนกันอีกนะคะ วันนี้เราจะมาดูกล้วยไม้แคทลียากันนะคะ นี่คือกล้วยไม้แคทลียาที่ปลูกไว้ที่บ้านค่ะ อันนี้ก็เริ่มบานออกมาแล้วนะคะ นี่คือดอกกล้วยไม้แคทลียา ก็จะเริ่มบานออกมา ที่บ้านก็ได้ปลูกต้นไม้กล้วยไม้ ตระกูลแคทลียาไว้ด้วยนะคะ ดอกกล้วยไม้ก็เป็นดอกกล้วยไม้ที่มีความสวยและก็มีเสน่ห์ในตัวนะคะ ที่บ้านก็ชอบด้วยความชอบก็เลยสรรหามาปลูกนะคะ ก็จะมีกล้วยไม้ตระกูลแคทลียาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกล้วยไม้แคทลียากันนะคะ กล้วยไม้แคทลียาก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เป็นประเภทแตกหน่อนะคะ แตกหน่อแตกกอ ก็จะเป็นพุ่มนะคะ ก็สามารถขยายปลูกเพิ่มได้เลยนะคะ นี่คือลำต้นกล้วยไม้แคทลียานะคะ ก็จะมีกิ่งมีหน่อแตกออกมา นี่คือหน่อของกล้วยไม้ก็จะมีการผ่าหน่อเพื่อแยกปลูกขยายเป็นอีกกระถางได้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีดอกออกดอกให้ชมนะคะ ก็จะมีแต่ใบและก็ลำต้นให้ชมนะคะ ด้วยความชอบดอกไม้ประเภทกล้วยไม้ก็เลยได้ปลูกไว้ในบ้านนะคะ ปลูกก็ปลูกนานเป็นระยะเวลานานลำต้นก็จะสูงโต อย่างลำต้นนี้นะคะ ก็จะมีกอใหญ่ เป็นพุ่มกอใหญ่มากเลยนะคะ ใบก็ยาวเรียว ถ้าออกดอกนี้ก็น่าจะรู้ว่าเป็นชื่อกล้วยแคทลียาประเภทไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีดอกมีแต่ใบให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลำต้นเล็กกันนะคะ นี่คือกระถางเล็กนะคะ นี่คือกระถางกล้วยไม้แคทลียาที่ได้ซื้อเนื้อเยื่อที่เป็นขวดมาทุบแล้วก็มาบ่มเพาะปลูกใส่กระถางนะคะ นี่ก็เริ่มแตกใบแตกรากออกมาแล้วนะคะ นี่คือซื้อเนื้อเยื่อมาทุบขวดแล้วก็มาปลูกใส่กระถางกันนะคะ ก็จะเป็นปลูกแขวนไว้ ยาวไปเลยนะคะ เชิญเข้ามาชมได้เลยนะคะ นี่คือต้นเล็กของกล้วยไม้แคทลียาที่ปลูกไว้นะคะ ก็จะปลูกเรียงกันยาวแขวนไว้อย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะ นี่คือต้นกล้วยไม้แคทลียาที่เป็นทุบจากขวด ซื้อมาเป็นเนื้อเยื่อมาเพาะเลี้ยงจนได้ลำต้นโตขนาดนี้นะคะ ก็ใช้เวลามานาน2 ปีแล้วนะคะ การเลี้ยงกล้วยไม้ก็เป็นการเลี้ยงที่ทนุถนอมต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะคะ มาดูใบตัวนี้ก็เริ่มแตกออก เป็นแขนงเป็นกอเริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็ต้องเลี้ยงไว้อีกประมาณ ก็นานพอสมควรนะคะ ถึงจะได้เห็นดอก สีดอกของเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นลำต้นเล็กอยู่นะคะ ที่บ้านก็จะชอบปลูกดอกไม้ กล้วยไม้ ประเภทตระกูลต่างๆนะคะ ชอบปลูกชอบเลี้ยงดู แต่การปลูกก็ต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ แต่ด้วยเป็นความที่ชอบก็เลยได้ดูแลมาตลอด ก็ลำต้นก็ได้ขนาดนี้ก็มีความสุขดีค่ะ ที่ได้เลี้ยงได้ลำต้นใหญ่ขึ้นมาได้ระดับขนาดนี้นะคะ ช่วงนี้ก็มาดูลำต้นและก็ใบของกล้วยไม้กันก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูฝนกล้วยไม้ก็ไม่ได้ออกดอกให้ชมให้เห็นกันนะคะ ช่วงนี้ก็ดูเป็นลำต้นเป็นใบไปก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเพื่อความเพลินๆกันนะคะ ทุกท่าน นี่คือลำต้นเล็กที่ได้การบ่มเพาะปลูกมา ก็มีลำต้นและใบที่ใหญ่ขึ้นมา มีรากสีเขียวแทงออกมานะคะ การดูแลรักษา ต้นกล้วยไม้ก็รดน้ำทุกเช้านะคะ รดน้ำไม่เกิน10 โมงเช้านะคะ เพราะว่า หลังจาก 10 โมงเช้าก็จะเป็นอากาศที่ร้อนจัดและจะทำให้ใบกล้วยไม้เกิด ทำให้ใบไหม้ได้นะคะ เพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อน รดน้ำทุกเช้า นะคะ ก็จะชอบอยู่ในสแลนแดดลำไรนะคะ อันนี้ต้นใหญ่นะคะ ก็จะมีสแลนสีดำพรางแดดให้นะคะ การใส่ปุ๋ยก็ใส่ ทุกอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้ก็ดูลำต้นไปก่อนนะคะทุกท่าน เชิญชมเลยนะคะ ใบก็สวยมากเลย กล้วยไม้แคทลียาก็เป็นกล้วยไม้ที่แตกหน่อนะคะ ก็สามารถปลูกแยกหน่อขยาย ปลูกเพิ่มใส่กระถางได้นะคะ ก็จะแตกต่างจะมีข้อดีกว่า กล้วยไม้ตระกูลช้างนะคะ เพราะว่าตระกูลช้างจะเป็นลำเดี่ยว แต่อันนี้จะเป็นกอเป็นพุ่มนะคะ แยกหน่อมาปลูกเพิ่มเป็นจำนวนมากได้ค่ะ อันนี้คือการแตกหน่อนะคะ นี่คือหน่อสีเขียวอ่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เพื่อเพิ่มกำลังใจให้ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ